วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก ณ ศูนย์นันทนาการลุมพินี สวนลุมพินี กองอำนวยการจัดงานกาชาด โดยคณะกรรมการแผนกประชาสัมพันธ์งานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ได้จัดงานแถลงข่าว งานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก รื่นรมย์สุขฤดี ณ ที่แห่งการให้ แฮชแท็ก Red Cross Fair Century of Charity ภายใต้คอนเซปต์ กาลก่อน กาลนี้ กาลหน้า สำราญใจในวันวานสู่งานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี พร้อมเชิญชวนทุกท่านที่มาเที่ยวงานในปีนี้ นุ่งโจงห่มไทยเที่ยวงานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อร่วมย้อนวันวานงานวันกาชาดในอดีต
วันนี้ก็เป็นงานแถลงข่าวของเอ่อทางสภากาชาดไทยนะครับ ซึ่ง แถลงข่าวเกี่ยวกับงานวันกาชาดหนึ่งร้อยปีที่เราจะจัดขึ้น ที่สวนลุมพินีแห่งนี้นะครับ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด ธันวาคม ตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง สิบ สิบนาฬิกานะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวงาน สำหรับงานนี้ หนึ่งร้อย ปีมีหนเดียวนะครับ อยากจะเรามีสถานที่ที่จะให้ทุกท่านตั้งแต่ผู้ใหญ่จนถึงเด็กมาเที่ยวในงาน ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่จะมีหลายร้อยบูธนะครับ แล้วก็สินค้าราคาถูก ที่จะเอามาขาย มีรางวัลมากมาย สอยดาว มีรางวัลสลากกาชาด ซึ่งเป็น จากรถเบนซ์ถึงทองคำนะก็แล้วก็จะมีสถานที่ต่างๆที่เราเคยจัดงานกาชาดมาแล้วในอดีตนะครับ ตั้งแต่สนามหลวง วังสราญรม <coughs> สถานเสาวภา แล้วก็ สวนอัมพร แล้วก็ที่สวนลุมพินี เพื่อให้แต่ละท่านเนี่ยสามารถที่จะถ่ายภาพ เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็จะได้ให้ลูกหลานของท่านดูว่าท่านได้มาเที่ยวงานวันกาชาด หนึ่งร้อยปี แล้ว แล้วก็จะได้เก็บเป็นที่ระลึกสำหรับลูกหลานในโอกาสต่อไปครับ แล้วก็นอกเหนือจาก หนึ่งร้อยปีงานกาชาดแล้วเนี่ยอยากจะเชิญชวนท่านที่มาเที่ยวสามารถที่จะนุ่งโจมห่มไทยมาเที่ยวในงาน ซึ่ง ถ้าเผื่อท่านไม่มีชุดนะครับ หน้างานเราก็มีร้านค้าที่จะมาให้ท่านเช่าชุด สามารถที่จะมา ตัวเปล่า แล้วก็มาเช่าชุด แล้วก็แต่ง แล้วก็มาถ่ายรูป แล้วก็คืนชุดกลับบ้านได้นะครับ ก็ อันนี้เป็นโอกาสเดียวนะครับที่ หนึ่งร้อยปีเนี่ยจะไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็จะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกสำหรับลูกหลาน ให้ให้ลูกหลานท่านดูว่าท่านได้มาเที่ยวงานกาชาดหนึ่งร้อยปีนะครับ
งานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นอกจากจะมีกิจกรรมที่สวนลุมพินีแล้วนะคะ ต้องแวะไปที่แพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ด้วยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม ต้องบอกว่าไปที่สวนลุมพินีเจออะไรไปเจอที่งานแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์จะเจอแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องเที่ยวให้ครบนะคะ ทั้งสวนลุมพินีและแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม ค่ะ ก็อย่างที่เรียนนะคะว่ากิจกรรมของงานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากจะมีกิจกรรมหลากหลายแล้วนะคะ กิจกรรมต้องบอกว่าเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนก็คือการเสี่ยงโชคชิงรางวัลนะคะ ในงานกาชาดที่สวนลุมพินีก็จะมีซุ้มจำหน่ายสลากกาชาด สี่สิบสอง หน่วยงานนะคะ แล้วก็มีการสอยดาวนะคะ ดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นต้นกัลปพฤกษ์ที่นำมาจัดแสดงในวันนี้นะคะ ต้นกัลปพฤกษ์จะเป็นการสอยผลกัลปพฤกษ์นะคะ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด จึงเป็นที่มาของวิวัฒนาการของการทำเป็นเสี่ยงโชคชิงรางวัลจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่าในแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ชิงรางวัลได้ไหมนะคะ ก็จะเป็นการชิงรางวัลอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ในส่วนของแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์จะเป็นลักษณะของการเล่นเกมนะคะ เล่นเกมเป็นเกมย้อนยุคนะคะ ตั้งแต่สมัยอดีตนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของลุ้นทองจากการทำภารกิจจิ๊กซอว์นะคะ ชิงทองคำนะคะ ในวันเราจะมีการจับรางวัลในวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามาล็อกอินในแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม อย่าลืมล็อกอินนะคะ แล้วก็ทำภารกิจให้ครบนะคะ อย่างที่บอกว่าเที่ยว หก สถานที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนสวนลุม โซนสนามหลวงนะคะ พระราชอุทยานสราญรมย์นะคะ สถานเสาวภา สนามสวนน้ำพร แล้วก็สวนลุมพินี แล้วก็โซนออนไลน์ หก สถานที่นี้ไปทำกิจกรรมนะคะ สิบสาม กิจกรรมนะคะ หก สถานที่ แล้วก็ร่วมลุ้นทองรอลุ้นกันวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับ <coughs> งานกาชาดออนไลน์เนี่ยอยากจะเน้นนะครับว่า สำหรับออนไลน์เนี่ยเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับท่านจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยจะอยู่เชียงใหม่เชียงรายหรือทางภาคใต้ นราธิวาสปัตตานีที่ไหนท่านก็สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวงานกาชาดออนไลน์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยากจะเชิญชวนในอดีตนะครับก็จะมีคนไทยที่อยู่ที่ยุโรปแล้วก็ที่อเมริกาทั่วโลกนะครับได้เข้ามาเที่ยวงานกาชาดออนไลน์ของเราในอดีตนะครับก็อยากจะเชิญชวน ท่านที่อยู่ไม่ว่าคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้นะครับสามารถที่จะมาเที่ยวงานกาชาดออนไลน์ได้ แล้วก็ จะมีการพยากรณ์นะครับดูดวงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นตื่นมาตีสามตีสี่ตีห้านี่ลุกขึ้นมาดูดวงได้นะครับและหรือท่านอยู่ที่อเมริกาที่ยุโรปที่ลอนดอนที่ไหนก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะดูดวงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะแป้งล่ำก็ขอเชิญชวนนะคะพี่ๆน้องๆนะคะมาร่วมงานนะคะกาชาดกันเยอะๆนะคะเพราะว่าเอ่องานในปีนี้เนี่ยก็มีความหลากหลายมากไม่ว่าเราจะได้แต่งชุดไทยสวยๆด้วยนะคะแล้วก็เอ่อไม่ว่าจะมีการเอ่อกินช็อปเที่ยวทุกอย่างคือครบมากนะคะในงานเดียวนะคะที่สำคัญนะคะก็เอ่อมีของอร่อยมากมายนะคะแล้วก็แถมมาแล้วก็ได้บุญด้วยแล้วก็ได้ความอิ่มอกอิ่มใจกลับบ้านด้วยนะคะแป้งล่ำก็ขอเชิญชวนนะคะพี่ป้าน้าอานะคะมาเที่ยวงานกาชาดกันเยอะๆนะคะในวันที่แปดถึงสิบแปดธันวาคมนี้ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเทศกาลส่งความสุขท้ายปีแล้วนะครับเพราะเพราะเพราะว่าจะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับก็อากาศดีแล้วก็กิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับอยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับมาร่วมงานนะครับวันที่เอ่อแปดถึงสิบแปดนี้นะครับธันวาคมนี้ที่สวนลุมพินีนะครับมากันเยอะๆนะครับ
ก็ถือว่าเป็นช่วงสิ้นปีนะครับ ก็พอเราทราบข่าวเรื่องงานกาชาดก็แปลว่าถึงจุดเดือนที่เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ก็ดีใจทุกครั้งที่มีการจัดงานกาชาดครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่ทุกคนได้มากับครอบครัวหรือว่ากับเพื่อนที่รักนะครับ ก็มาหาอาหารทานเครื่องดื่มดื่มแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็มีการเล่นเกมจับฉลากลุ้นของรางวัลมากมายเลยด้วยครับแล้วช่วงท้ายปียังไงก็อากาศดีอยู่แล้วครับแล้วที่สำคัญเลยครับก็คือรายได้จากงานกาชาดนะครับ ก็คือเป็นรายได้ที่เป็นทุนการดำเนินการตามภารกิจของสภากาชาดไทย ก็คือช่วยเหลือประชาชนนั่นเองครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนมางานกาชาดมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ วันที่ แปดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ครับ
คือทุกๆปีนะครับเราก็เราสองคนก็มางานกาชาดกันบ่อยอยู่แล้วที่สำคัญนะครับปีนี้พวกผมในฐานะตัวแทนศิลปินนะครับก็คิดว่าจะมาร่วมงานกันอีกครับเพราะว่าหนึ่งคือมันคือความอบอุ่นเนาะแล้วสองก็คือเราสามารถเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่จะช่วยให้สภากาชาดสามารถได้รายได้ได้อีกแล้วก็ดีใจครับและที่สำคัญก็คืออยากเชิญชวนทุกคนมาครับเพราะปีนี้พิเศษจริงๆครับในครบรอบร้อยปีนะครับอยากจะเชิญชวนคนไทยทุกท่านนะครับมานุ่งโจงห่มไทยกันนะฮะรักผ้าไทยแล้วก็ที่สำคัญนะครับปีนี้ก็จะเป็นปีที่อยากเชิญทุกคนเอาผ้าเอาถุงผ้ามาที่งานกันนะครับเพราะว่าทางร้านเนี่ยทางเราก็จะขอความร่วมมือในการใช้พลาสติกให้น้อยที่สุดนะฮะ รักโลกไม่พอรักผ้าไทยด้วยมีอย่างที่ไหนนะฮะเชิญชวนมาครับแปดถึงสิบแปดนี้ครับเออแปดถึงสิบแปดธันวาคมนี้ครับ
ครับ
ครับพิธีเปิดก็จะเป็นวันที่แปด ธันวาคมนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งเราได้ทูลเชิญนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า องค์สมเด็จพระเทพรัตนราช ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ท่านองค์อุปนายิกา สภากาชาดไทย จะเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดในวันที่แปด ธันวาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่สวนลุมพินีนี้ครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับก็สามารถที่จะ มา เวลานั้นแล้วก็เฝ้ารับเสด็จ ได้ด้วยนะครับขอบคุณครับ